สวัสดีครับใครกำลังมองหาวัวสาวใกล้ผสมนะครับใครกำลังมองหาวัวสาวใกล้ผสมนะครับวัวตัวนี้นะครับอายุ 20 เดือนนะครับอายุ 20 เดือนสูงอยู่ประมาณ1.38 เมตรนะครับสูงอยู่ประมาณ1.38 เมตรดูครับใครกำลังมองหาบรามันหัวโล้นเพศเมียนะครับเป็นบรามันแดงนะครับลำเนื้อลำตัวดีพอใช้ได้นะครับนี่ครับใครกำลังมองหาบรามันแดงไปเลี้ยงนะครับไปเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์นะครับวัวตัวนี้อายุ 20 เดือนราคานะครับราคา 65,500 บาทพร้อมส่งนะครับราคา 65,500 บาทพร้อมส่งนะครับ แปะไว้ รับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาถกบัวถอนซี่โครงสุดมดโลกไหลผสมไม่ติดนะครับยินดีคืนเงินคืนวัวในราคาที่เราซื้อขายกันจริงนะครับบรามันแดงหัวโล้นนะครับ โบ๊ทครบเครื่องนะครับโบ๊ทครบเครื่องนี่ครับใครกำลังมองหาแม่บล็อกแม่พันธุ์นะครับลองตอนนี้พิจารณาดูครับ 65,500 บาทพร้อมส่งนะครับ 65,500 บาทพร้อมส่งเชื่องนะครับ